สวัสดีครับลุงดำพามาดูยอนะครับยอ ยอนี่ก็ประมาณยอใหญ่ประมาณแปดเมตรคูณแปดเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยออีกตัวหนึ่งที่ลุงดำมาดู น่าจะเป็นของเจ้าของบ้านนี่นะครับ เพราะที่นี่มันเป็นยอพวกนี้ก็ยอมาตรฐาน เขามีบ้านอยู่เฝ้ายอนะครับ ตอนนี้ก็ดูดี น้ำก็ท่วมเยอะ แต่ละยอก็ทำคล้ายๆกัน นะครับยอดักปลายอยกปลา นะครับ ทำด้วยโครงเหล็กผสมโครงเหล็กนะครับเนี่ย โครงเหล็กไม้ไผ่ เหล็กยอยาวไปนู้นโครงฝั่งเนาะ ยอไม้นี่ก็ใช้ไม้ไผ่สีสุก ตั้งแต่โคนยันปลายเลยเอาลำสวยๆเท่าๆกันแล้วก็มาต่อ แล้วก็จะมีแกนยกขึ้นมีสายสลิง ตัวนี้ล้างให้ยอยกง่ายๆขึ้นแล้วก็ลงไปในน้ำ ตอนนี้ก็เป็นฐานพวกไอ้ไม้ตอหม้อต่างๆนะครับเนี่ยไม้ตอหม้อต่างๆอันนี้ก็ทำแบบมั่นคงแข็งแรงอยู่หน้าบ้าน สุขสบายตามธรรมชาติอัตภาพ นะครับมีเปนอนมีต้นมะขามหวาน มะขามเทศหวานปลูกไว้กินหน้าบ้าน มีห้าง ห้างไว้นี้ก็ไว้ยิงปลาตอนกลางคืน อยู่บนห้างปลาแลไม่เห็นก็ยิง นะครับสนุกสนานกัน สนุกสนานตามวิถีชาวบ้าน ลุงดำก็พามาดูน้ำท่วม ตอนนี้ยอแต่ละอันนี่ก็ ห่างกันคนละ กิโลหนึ่ง หรือประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับห่างๆกัน พอเราจะถ่ายรวมกันหมดทุกอย่างมันก็ ไม่ได้อีก วิดีโอของลุงดำก็จะเป็น จะเป็นไอ้นี่ จะเป็นไอ้พวกไอ้สั้นๆนะ อืมตอนนี้ก็เศรษฐกิจตัวใหม่ลุงดำก็เห็นแล้ว เจ้าหอยเชอรี่นี่นะครับนี่มีราคา ตอนนี้ตกเบ็ดคันนะครับนี่ตกเบ็ดคันใช้เหยื่อ อาเขียดนะครับเขียด นะเกาะทั้งปาก บางคนก็เกาะทั้งนี้เพื่อไม่ให้มันตาย <coughs> แล้วก็มาดูหอยเชอรี่นะครับนี่ก็เยอะช่วงหน้า หน้าน้ำในหอยเชอรี่เยอะครับนี่ นี่หอยเชอรี่เต็มเลยเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่ภาคใต้เขาต้องการหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่ไปทำอะไรลุงดำก็ไม่รู้ นะครับนี่นี่ก็เบ็ด <coughs> เบ็ดลำหนึ่งก็ใช้ไม้ไผ่สามป้องนะครับสามป้องเหลามาเบ็ดคันหนึ่ง เป็นคันยาวๆนะครับ นี่ก็ปักลงดินครึ่งป้องเอาไว้ครึ่งป้องยาวๆ สามป้องไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่สีสุกนะครับไม้ไผ่อื่นไม่ได้เพราะมันไม่เด้ง <coughs> ลุงดำก็พามาดูวิถีชาวบ้าน ในการอยู่การทำมาหากิน ตามภาษาชาวบ้าน อยู่อย่างสบายสบาย ไม่ต้องเครียดอะไร วิถีชาวบ้าน ชายทุ่ง อยู่ในเมืองกรุงบางทีมันเครียดเยอะๆนะครับ ลองมาอยู่นอกๆตามชายทุ่งนี้ท่านจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงนะครับนี่ ยกยอหาปลาสนุกสนานตามวิถีชาวบ้าน ไม่ต้องไปแข่งกับเศรษฐกิจ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องแข่งร่ำแข่งรวย นะครับ แข่งตัวเองว่าตัวเองพอแค่ไหน คำว่าพอนี่ก็คือพอในใจเรา นะครับที่ พอพอพอใจเราเราสุขแค่ไหน ความสุขของเราก็หาได้ง่ายจากตัวเราเอง ถ้าเรารู้จักพอความสุขก็เริ่มมาแล้ว นะครับนี่มะขามเทศหวานถูกได้กินด้วย รังนกกระจาบตกๆเขาก็มาห้อยดูสวยงาม นี่ห้างยิงปลา นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำพามาดูยอยก ปลานะครับแค่นี้ นะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ